พอดีกัน
อื
ไม่
ม
หวงก็หวงผม
อ้อนอ้อน
หวง
ห้ามห้ามคุยกับเขา
ใช่
เขาเขาเห็นคนมาเขากลัวคนเอาพ่อไป
อ๋อ
โอ้
กลัวคนพ่อคนพ่อไปไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่น่ะ
โอ้ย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 
ไปหรอกลูกไม่เอาไปหรอกไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไปไม่เอาไป เปลืองข้าว
ไม่ไปเนาะให้ไปไม่ให้ไปบ่ แต่พ่ออยากไปนะนี่พ่ออยากไปกับ แม่แม่เขาอ่ะ
โอ้ยยกขาโน่น
แน่แน่แน่
แม่ไปกันเลยดูสิ
เออ
เขารู้เรื่อง
พ่ออยากไปจะไปก่อนเนอะไม่ไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยากไปเที่ยวอะไม่อยู่ จะไปจริงๆเนี่ย
ดูดิแม่ไป
จะไป จะไปกับเขาอ่ะ จะไปจริง
แกล้งแกล้ง
จะดูดิ ไม่ไหว
อ๋อ เอาไม่ไปไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
อ่ะไม่ไปลูกไม่ไปแล้ว
ไม่ไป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 
ไม่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเอาบุญได้ไหมไปเอาบุญได้ไหม
อย่าทำเขาอารมณ์เสียเนี่ยเขาทำเขาอารมณ์เสียแล้ว
ไปไหม อ่า
กันไว้ละ
ไปกั้นเลยกั้นเลย
โอ้กัน
ครับครับ
ไปแล้ว
โอเคน้องขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้ว
ครับขอให้โชคดีครับผม
บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบาย
มีความสุขมากๆครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับสาธุครับผมเจอกันครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
อ่าครับ
ครับ หมอลูกสาวก็เลยที่เสียเนาะ
ไปแล้วไปแล้วสาไปแล้ว
เป็น เป็นพี่ของน้องคนนี้
ครับสาไม่ไม่ไปละสา
เป็นพี่ เป็นพี่ของน้องชายคนนี้ที่ออกข่าวใช่ไหมที่ออก
ตอนนั้นออกข่าวไงอยู่
ครับ
โอ้ที่เขางานวัดเขาทำนั่นใหญ่มากเลยนะ
วัดหนองพยม
เออที่เขาทำ เราดูเขาแต่เขาเล่นเป็นชุดนักเรียนได้เห็นพี่มาละปีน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 อยู่น่ะ
อ๋อ ครับผม ให้ค่าอาหารเขาก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวให้แค่ค่าอาหารเขาหน่อย
ถ่ายไว้เรื่อยอยู่ เอามาพันษามาให้แม่แม่ถ่ายรูปหน่อยเร็ว
พันษา
เชิญทางนี้ครับผมต่อย
พันษารับตังค์ก่อนพันษารับตังค์ดิ
มามา
รับตังค์ได้พี่ รับตังค์ได้รับตังค์ไหม
พี่เดี๋ยวพี่พี่เตรียมพี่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 โล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก็ถ่ายอ่ะ
เออน้องถ่ายให้
ให้น้อง
เอาถ่ายเอาบ่
ในกล้องถ่ายอ่ะ
ให้ไม่รูปถ่ายก็ได้ครับถ่ายรูปก็ได้ครับ
เนี่ย จุบัญชารับตังค์ก่อนแล้ว
เก็บ
เอฟก่อนเอฟเอฟ
เก็บดู
โอเก่ง
เอ๊ะเถือ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่หยิบไปนะหยิบไปหยิบไป
มาเข้ามาเลยครับเลยครับ
ไปเข้าไป เขา
เอาเอา
ฟังเขาอยู่ไม่เป็นไร
เอา
ได้
ได้โอ้
ได้ ถ่ายดิถ่ายถ่าย
อ่า
เก่ง
เข้าไปเข้าไปได้ฟังเขาอยู่ไม่เป็นไร
เก่งมากเลย
บนสูงบนสูงวงเร็ว บนสูง action บนสูง
เออเก่งลูกเก่ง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 มากเลยอ่ะโอเค
หิวหิวหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกับพี่ใหญ่ ครับเร็ว
ให้พาพี่เอาให้พางามเขาเก็บพางามเก็บครับเก็บ
ครับคนรอ ครับ ครับก่อน
คร
ครับ
โอั้ยดีจัง
บ
ครับเสียงนะลูกครับเร็ว
เลย
ครับสิ
ครับเสียงก่อนลูกครับก่อน ครับ ครับมานั่ง
ไม่ครับ
ครับก่อนเร็ว
โอ้ยคนรู้
ครับบนสูงครับเสียง
เก่งมากเลยอ่ะ
เอามายืนตรงนี้เลยครับผมยืนคนละข้างเลยเอ้ามาเลยมาเลยมาเลยเอ้า
ไปเขาอยู่เขาอยู่ไม่เป็นไร
คนละฝั่งครับผม พี่อยู่ฝั่งนู้นครับเอ้า
พี่พี่พี่ โรด
อ่า
บน action บนสูงบน action สูงบน บน สูง บนสูง action บนสูง
โอ้
สูง อ่า
อ่า
โอ้ขอบคุณขอบคุณคร
สวยงาม
มาดีวันันี้วันดีที่มาเจอเดี๋ยว
บขอบคุณครับโอ้
เอ้า
เจอกันอีกทีหนึ่งวันมันทอดพระป่าเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยววัน วันที่สิบสิงหา
โอ้
ติดงานไหม
เดี๋ยวเอาช้างไปช่วย
จ้าขอบคุณมาก
อ่า
สิบสิงหานี่นะ
ค่ะค่ะ ที่จะถึงเนี่ย
มันมีวันหยุดสี่วันติด
อ๋อผ้าป่า
วันเป็นมันเป็นวันหยุด
กันอ่ะ ไอ้จะแบก
วันหยุดสี่วันติดไงพอดี
อ๋อ นึกว่าเดือน
เก้าสิบสิงหา
เดือน
ตุลาพฤศจิกา
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนสิงหา
ครับเดี๋ยวดูก่อนถ้า
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ช้างว่าง เนาะ เขาอาจารย์เขาบอกช้างนี่บอก
อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าบอกช้างหน่อย
แกเห็นแกบอกว่าเดี๋ยวจะบอกพวกพวกช้างแกว่าแกจะบอกช้าง
มากันเยอะไหมครับ
โอ
ประมาณสัก
้
ทีมเรา
ไม่ประมาณสักยี่สิบคนแค่นั้นแหละไม่ไม่มากหรอกแต่เอา
ยี่สิบคน
โอ้ย
เอาแต่เน้นจำนวนเงินไม่เน้นจำนวนคน
ครับผม
เน้นจำนวนเงินไม่เน้นจำนวนคน
<coughs>
แต่พระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะจะบอกพวกทางช้างเขาเขาเขาจะเขาจะบอกมาช่วยทุกปีแล้วให้ช้างมาแล้วก็ให้คนก็
ครับ ผมยินดีไปอยู่แล้วครับอืม
คือไปถ่ายรูปแล้วเขาก็มีคนเขาก็เอาเงินให้ช้างช่วยช้างช่วยเชือกช่วยอะไรเนี่ยไปเถอะยังไงก็เดี๋ยวก็
ครับ ได้
พี่
มีคน
ได้ได้
เขามาจาก FC ขวัญใจ
ตอนนั้น FC ขวัญใจตอนนั้น
อ๋อครับ อะไรอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
เออ
อืม
เราเป็น FC ตั้งแต่ขวัญใจตัวตัวน้อยๆนะตอนนี้ขวัญใจเขาไปอยู่นู่นแล้วตัวเท่านี้ได้ไหมตอนนี้
อ๋อ ใหญ่แล้วมั้ง
ตอนนี้ขวัญใจเขาไปอยู่พัทยาไปตอนนั้นมาตั้งสองครั้งที่ขวัญใจเขายังอยู่ยังเป็น
อืมสวยนะ
FC ขวัญใจอยู่
อ๋อ
แต่ขวัญใจเขาที่มาช่วยเขาเขาจะ
เออเขารู้เขารู้เขารู้
ครับ
มาไล่ทอดกฐินไล่ทอดผ้าป่าให้ตอนนั้นนะนะ
ใจงาม
เออครับผม
สวยนะ
โอ้ยจุฬา
สวยมาก
น่ารักเนาะ
ที่อยู่ที่ไหน
เออ
ที่อยู่กรุงเทพอยู่ปทุมนี่เขาอยู่นครนายก
อยู่ปทุมอยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอเมืองเลยอยู่บางคูวัดอ่ะ
สวย
ก็เคยเห็นที่ว่าไปอะไรอ่ะ
สามโคกเหรอ
เออที่ไปสามโคกที่
เออ
ครับ
ว่าไปพี่ก็ติดตามอยู่นะ
ครับผม
ติดตาม FC
FC อยู่
ครับ
อยู่
ก็ดูดูทุกที่แหละของที่เนี่ยของช้างอ่ะ
ครับผม
ยังว่าเออ
งามเอ้ยเดี๋ยวไปช่วยงานพระอาจารย์เนาะ
อ่า ก็ยังว่าเลยว่า
ก็รอ
ทำบุญด้วยกันลูก
ครับ
เอาจ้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 า
ปีนั้นที่มาที่มาที่ตรงนี้น้ำท่วมที่เขาแข่งคายัก
<laughs> ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ สนุกสนาน
เออ
ไหนตอนไหน
ที่เขาแข่งแข่ง
ตอนที่เขาแข่งคายักตรงเนี้ย